เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานของเราอย่างเป็นทางการกับ Bangkok Airways Boutique Gastronomy with Chef Pom Taste of Samui ค่ะ ในบรรยากาศริมทะเลนะคะมาพร้อมกับวัตถุดิบหลักของเรานั่นก็คือมะพร้าวนั่นเองค่ะ
I asked my teacher, what should I try? Should I paint pictures? Should I sing songs? Here's what Hawaii.
นี่เลยนะคะเป็นน้ำมะพร้าวนะคะ หวานมันแล้วก็นุ่มอร่อย สามารถรับประทานกันได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็ถือมะพร้าวถ่ายรูปได้เป็น prop ได้นะคะ ขยับมาทางด้านนี้ค่ะ เป็นในส่วนของเมนูของหวาน ว้าวมากค่ะทุกคนใครที่ได้ชิมแล้วนะคะบอกเลยว่ารสชาติกำลังดีไม่หวานจนเกินไปนะคะแล้วก็ความมันของมะพร้าวเนี่ยคงที่มากๆเลยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลย ซึ่งตอนนี้นะคะแขกผู้มีเกียรติภายในงานของเราอยากจะลองสปาผิวก็ได้นะคะเรียนเชิญได้เลย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะนั่งประจำที่นะคะเรามีการจัดเตรียมที่นั่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งอีกสักครู่เราจะเริ่มกิจกรรมพิเศษของเราและแน่นอนนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานของเรากับ Bangkok Airways Boutique Gastronomy with Chef Pom Taste of Samui ค่ะ
วันนี้นะคะถ้าจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยเนี่ยรับรองเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านดิฉันก็เลยเตรียมมาบางส่วนโดยเฉพาะไส้ที่เป็นแกงอะค่ะเราต้องใช้เวลาให้เขาเย็นแน่นอนเราใช้กะทินะคะแป้งที่เราจะห่อเนี่ยดิฉันได้เตรียมมาแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่เตรียมมาเนี่ยแป้งจะพักไม่พอถ้าพักไม่พอเนี่ยเราจะรีดมันไม่ออกดิฉันต้องหาผู้ช่วยเอาแถวๆนี้นะ
Big dog. Otis. Mac.